อ่ะแล้วจริงครับแล้ว
อ่า ยังไงเอ่ย
อ่าแต่ก่อน มันจะเป็น เอฟ ที พี เนาะ
ใช่เมื่อก่อนมันจะเป็นข้อมูลแบบ
อ่า
เอฟ ที พี แต่แต่มันมีชื่อเก่ากว่านั้นนะ
ครับ
e-box รู้จักไหม
ไม่รู้จักครับ
มันคือชื่อเดียวกัน มันคือชื่อเดียวกันกับ
อ๋อ
เอฟ ที พี ใช่ใช่ คือไอตัว เอฟ ที พี กับ e-box เนี่ยคือมันเป็นชื่อเดียวกันแต่ว่าหลักๆเราอ่ะขอเรียกว่าเป็น
ครับ
เอฟ ที พี แล้วกันเนาะ
ครับ
อ่า เราจะเปรียบเทียบเลยไหม
ก็ก็ดีครับอ่าทำไมเราถึงคิดว่า Google Drive มันมันมันดีกว่า
อ่า อ่า
เอฟ ที พี ทำไมเราถึงควรเปลี่ยนจาก เอฟ ที พี มาใช้ Google Drive
อืม อย่างแรกเลยนะเรื่องความปลอดภัยก่อน
ครับ
เอฟ ที พี เนี่ย เป็นการ อัปโหลดข้อมูลขึ้นไปโดยที่เราไม่รู้เลยว่าใครเป็นคนอัปโหลด
ครับ
เราไม่สามารถกำหนดสิทธิ์ได้ด้วยอย่างแรก
ใช่
แล้วก็ เรื่องของการแจ้งเตือน มันไม่มีบอกเหมือน Google เลยอ่ะอันนี้สำคัญมากๆเช่นสมมุติว่าพีทจะอัปโหลดไฟล์มาให้จริงใช่ไหม
ครับ
มันมันเมื่อเช้าแล้วกันอัปโหลดไฟล์วิดีโอ
ครับ
ปุ๊บ ตัว Google น่ะถ้าเกิดพีทอัปโหลดอ่ะมันจะแจ้งเตือนเนี่ยมีคนอัปโหลดนะตอนเวลาเก้าโมงกว่าๆแต่ถ้าเป็น
ครับ อือฮึ
เอฟ ที พี เนี่ยไม่มีบอกเลยนะ
ใช่ครับผม
มันจะเป็นแบบเหมือนไฟล์เปล่าๆขึ้นโยนขึ้นไปเราไม่รู้เราต้องไปถามเจ้าตัวเองเฮ้ยใครอัพคนอัปโหลดคนนี้ใครอัปโหลดไม่รู้เลย
ครับ ครับ
นี่คือสำคัญเลยอย่างแรกก็คือ Google Drive ได้เปรียบ
อืม
ความปลอดภัย อย่างที่สองก็คือ เรื่องค่าใช้จ่าย
ครับ
ผมว่า ไม่ใช่ไม่ใช่สิผมผมจะพูดว่า ค่าใช้จ่ายของ Google Drive เนี่ยมันเริ่มต้นถูกมากเลยนะแต่จะเพิ่งพูด
อืมครับ
ให้เดาราคา เอฟ ที พี ก่อน ว่าเปิดเปิดราคามาเริ่มแรกอะอย่างร้อยอย่างน้อยยืนพื้นที่ห้าร้อยกิกะไบต์อะพี่เดาราคาไหมต่อปีอะเท่าไหร่
เอ่อน่าจะ ห้าพันไหมครับ
โอ้ยเกือบถูก ลบไปห้าร้อย
อ่า สี่พันห้า
สี่พันห้าใช่
อ๋อ
ต่อปีนะ
ครับ
ทีนี้ลองมาดูบริการของ Google นะ ได้แต่ว่าแต่ว่ามันขนาดพื้นที่คนละตัวกันนะ
ครับ
แต่ว่าเราลองยกมาตรฐานตัวสองเทราไบต์อ่ะ หนึ่งปีสามพันห้า
ครับ
เฮ้ยสามพันห้ากับสี่พันห้า ตัวสามตัวสี่พันห้าได้ได้ storage อ่ะก็แค่เท่าไหร่ห้าร้อยกิกะไบต์
ครับ เนาะ
ส่วนตัวสองสองเทราไบต์เนี่ยของ
ครับ
Google น่ะ
สามพันห้าต่อปีอ่ะ
สามพันห้าต่อปี อันนี้คือตัวแพงสุดเลยนะ
ครับ
เออ
อ่ะเดี๋ยวผมขอขั้นก่อนนะครับอ่าบัญชี Google นะครับต่อให้คุณเป็นบัญชีทั่วไปหรือว่าบัญชีฟรีนะครับ
อ่า อืม
อ่ะ คุณไม่ต้องเป็น Google Workspace ก็ได้เพื่อที่จะได้พื้นที่แบบไม่จำกัดนะครับก็คือ
อืม
คนคนที่มีบัญชี Google แบบฟรีนะครับ ก็สามารถซื้อพื้นที่นะครับ
ครับ
เพิ่มได้เหมือนกัน
อืม
นะครับอ่าเริ่มต้นก็จะเป็น สิบห้ากิกะไบต์ก็คือสำหรับอันนี้ฟรีอยู่แล้วนะครับ
ใช่ใช่
แล้วก็สามารถอัปเกรดเป็นแผนได้ขึ้นเรื่อยๆ ราคาก็จะเพิ่มสูงขึ้นนะครับ ก็จะมีแบบเพิ่มขึ้นมา หนึ่งร้อยกิก สองร้อยกิก หรือกระโดดไปสองเทราไบต์เลย
เอาราคาแรกก่อนพีท
ครับ
หนึ่งร้อยกิกอ่ะอ่ะหนึ่งเดือนจ่ายเท่าไหร่
เจ็ดสิบบาทครับ
เดา ถูกมากเลยนะ
ถูกแล้ว เพราะว่ามองมองจออยู่นะครับ
โอ้
ก็
แล้วถ้าเกิดจ่ายเป็นรายปีอ่ะเจ็ดร้อยบาทเองนะต่อปี
เจ็ดร้อยบาท ถูกนะครับเนาะ
ถูกไหมเออได้ส่วนลดอีกนะจ่ายรายปี
ใช่นะครับ ก็คือถ้าซื้อเป็นเหมารายปีก็จะได้ราคาที่ถูกลง
ใช่ใช่ใช่
นะครับ
อ่ะต่อไปก็จะเป็นตัว
สองร้อยจิกนะครับ
สองร้อยจิกเนาะ
ก็สิบเก้าบาทต่อเดือน
เก้าสิบเก้าบาทโอ้โหเพิ่มนิดเดียวเองอ่ะ
ใช่
โอ้โหแล้วรายปีหนึ่งพันมีทอน
เนาะ เนาะ
เก้าร้อยเก้าสิบบาทคุ้มไหมเนี่ย
ครับ นะครับ
แล้วตัวสุดท้ายที่ที่บอกไปตอนต้น
สองเทราไบต์นะครับ
สองเทราไบต์
สามร้อยห้าสิบบาทต่อเดือน แบบใช้กันแบบไม่หวั่นไม่ไหวอะครับ
เฮ้ย Netflix มันแพงกว่าใช่ไหม
ใช่นะครับ
แต่เราแชร์กันใช่ไหม Netflix
ครับ ก็ตัวนี้นะครับอาจจะเหมาะกับอองค์กรเล็กๆ หรือว่าในกลุ่มก้อนทำงานแบบ สี่ห้าหก
อืม
คนเนี้ย เพราะว่าราคา
ใช่
Workspace ก็ค่อนข้างสูง
ถูกต้อง
พอสมควรนะครับ ก็อันนี้ Google One อาจจะเป็นทางเลือกที่เหมาะสมมากกว่านะครับ
Google One
อ่ะทีนี้กลับมา เอฟ ที พี ครับ
อ่ะโอเค เอฟ ที พี ใช่ไหม
เรื่องพื้นที่การจัดการไฟล์
โอเค โอเคในเรื่องของการจัดการไฟล์ของ เอฟ ที พี เนาะผมว่าหลักๆเลยอ่ะมันใช้งานค่อนข้างยากกว่าตัว Google Drive
ครับ
แล้วก็ขั้นตอนมันเยอะกว่า อย่างเช่นคุณต้องมีโปรแกรมในการที่จะอัปโหลดไฟล์งานขึ้นไปยกตัวอย่างเช่น
ครับ
WinSCP ที่เราใช้ใช้กัน
ใช่เราใช้บ่อยเนี่ยนะครับ ในการอัพสื่อ
อ่าอ่า
Daisy ขึ้นเว็บไซต์เบญญาลัย
ถูกถูก FileZilla ก็แบบเดียวกันเอฟ
ครับ
ที พี เหมือนกัน แล้วก็การใช้งานหรือว่าพวก interface ของมันอ่ะมันดูใช้งานยากพีแต่ที่ลองใช้มาตลอดปีนึงอะเนาะ WinSCP เทียบกับ
เนาะ ครับ ใช่
Google Drive ไม่ได้เลยนะผมอะ
ครับ
Google Drive อ่ะคุณไม่จำเป็นต้องมีโปรแกรมพวกนี้นะ
ใช่
คุณมีอินเทอร์เน็ตคุณต่อ Explorer หรือไม่ก็ Chrome อะไรของคุณอะเว็บไซต์อะอย่างเดียวเลย
ครับ เปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมาเข้าเว็บไซต์
คุณพิมพ์ Google เข้าไปแล้วก็ล็อกอิน
ครับ
มันเข้าไปใน Ecosystem มันเลย
ใช่
ซึ่งเนี่ยคือการลดปัญหาลดขั้นตอนในการทำงานของมัน
ใช่ครับ
ไม่ต้องลงโปรแกรมไม่ต้องสนอะไรทั้งนั้นขอแค่มี
ใช่
Account
อืม
เข้าไปเลยแล้วคุณใช้งานได้เลยตัวนี้แหละตอบโจทย์แล้วก็ค่อนข้างสะดวกพอสมควร
ครับ อืม ใช่ครับ
อ่าแล้วทีนี้ในเรื่องของบัญชีการใช้งานเนาะอ่าแต่ในตัวของ Google Drive เนี่ยมันจะค่อนข้างแตกต่างกันกับ เอฟ ที พี เหมือนกันก็คือ เอฟ ที พี เนี่ยมันจะไม่จำกัดการใช้งาน
ครับ
มีแต่นะแต่ความปลอดภัยต่างกันลิบลับ
ครับ
นั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่าใครก็ตามที่เข้ามาใช้ เอฟ ที พี ในทั้งบิน เอส ซี พี ทั้ง FileZilla อะไรเงี้ยฮะ
ครับ
ทุกคนเข้ามาใช้งานได้หมด
ใช่
ซึ่งเราไม่รู้ไง วันใดวันหนึ่งมีคนมาแกล้งเราอ่ะอย่างเช่นผมอยากแกล้งพีทอ่ะ
เออ เกิดแบบเกิดมีความอิจฉาริษยากันในที่ทำงานนะครับ
เออ ใช่ อะไรอย่างนั้นอ่ะเฮ้ย
แล้วแบบผมแกล้งจิ้งแบบลบไฟล์ทิ้งหมดเลยเงี้ย มันก็ไม่ไม่ได้ทิ้งประวัติไว้นะคะว่าใครใครเป็นคนอันนี้
ถูกไม่ทิ้งอะไรไว้เลย
ใช่ครับ
ซึ่ง พีทพีทจะมาผมจะมาถามพีทพีทลบไฟล์งานผมเหรอผมไม่ได้ลบเดี๋ยวคุณมีหลักฐานอะไรหรือเปล่าไม่มี
อ่า ครับ
แต่ถ้าเป็น Google Drive อ่ะ มันรู้ไง
ใช่ ครับ
ว่าใครเป็นคนลบใครเป็นคน Copy สำเนา
อืม ครับ
รู้ทุกอย่างเพราะว่ามีแจ้งเตือนทั้งหมด
เนาะก็คือ Google Drive นะ Google Drive นะครับ
เนี่ยสำคัญ
จะมีความปลอดภัยตรงที่ว่าเราสามารถตั้งสถานะ
อ่า
ของ ไฟล์ได้นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะกล่าวในการอบรมถัดไปนะครับ
ถูกต้อง อืม อ่ะเราถึงเรื่องอะไรนะ เปรียบเทียบการใช้งานผ่านไปแล้ว
ครับ
ทีนี้ อ่า นี้ดีกว่าเนาะเรามา อ่ะเรามาเข้าหัวข้อนี้กับประโยชน์ของ Google Drive ดีกว่า
ครับ
อ่ะ อย่างแรกอ่ะ Google Drive จะทำงานได้ทั้งบน Windows โอ เอส เนาะแล้วก็ตัว Mac โอ เอส
ใช่ก็คือเข้าถึงได้แบบแทบทุกอุปกรณ์ใน
ซึ่ง
ในโลกอะครับ ที่มีระบบปฏิบัติการ
อ่า
Windows Mac โอ เอส
อืม
Android iOS
Android iOS
นะครับอ่าถ้าพูดง่ายๆคือเป็นโน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊กโทรศัพท์ iPad
อืม อืม
นะครับแท็บเล็ต
ครบนะ
ใช่
ครบนะไอ้แต่อาจจะมีติงนิดนึงไอ้ตระกูลของอะไรนะหัวเว่ยอ่ะที่ที่เขาแบรนด์ใช่ไหมแบรนด์
อ๋อนะครับ
Google อ่ะอันนี้ติดนิดนึง
ใช่ เมื่อเมื่อไม่นานนี้นะครับก็เหมือนเขามีมีเรื่องกันเนาะอ่าหัวเว่ยก็เลยหยุดหยุดให้บริการ
ใช่ไหม
Google Service
อ่า ถูกถูกเราไปพัฒนา
นะครับ
โอ เอส ตัวเอง Harmony ของมันอ่ะใช่ไหม
อืม ครับ
แต่ก็
ก็ใครใครที่จะซื้อหัวเว่ยนะครับ ก็ติงติงไว้นิดนึงว่าต่อไปนี้เขาอาจไม่มีบริการ Google Service นะครับก็คือรวมก็คือรวมไปทั้งหมดเลยนะครับ
ถูกถูก
ไม่ว่าจะเป็น Gmail YouTube
อ่า
นะครับ Google Meet Google Drive ต่างๆก็จะเข้าใช้ไม่ได้
ไม่มีให้ใช้ แต่วงเล็บนะไม่มีให้ใช้แบบ Official
ครับ
แต่คุณจะลักลอบอะไรอ่ะ
ก็ใครอยากไปสาย
ใส่ dark หน่อยเออ
สาย dark ก็แล้วแต่ท่านจะสะดวกนะครับ
จากเป็นจากที่เป็นสาวกหัวเว่ยเลิกแล้ว
ใช่ เนาะ
เพราะว่าไม่ตอบโจทย์การทำงานเพราะว่าทุกวันนี้เราต้องใช้
ครับ
Google ในการทำงาน
ใช่ครับ เพราะว่าเหมือนกู
ถ้าไม่มี Google เนี่ย
ก็ลำบากอยู่นะครับ
ผม ลำบากลำบาก
อย่างใครชอบดู YouTube เนี่ยก็อ่ะ
เออไม่มีนะ
ใช่ไม่มีนะครับ
คุณต้องดูผ่านเบราว์เซอร์มานะของหัวเว่ยอ่ะโอ้โห
ต้องครับ
ยากยากยากอ่ะทีนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการแบ่งไฟล์เนาะ แบ่งปันไฟล์การแชร์ไฟล์และกำหนดสิทธิ์ผู้เข้าใช้งานต่างๆก็คือทาง
ครับ ใช่ครับ
Google Drive เนี่ยมัน มีระบบการกำหนดสิทธิ์หรือการขอสิทธิ์ในการเข้าใช้งานทั้งการแก้ไขการอัปโหลดดาวน์โหลด
ครับ
ในไฟล์ต่างๆซึ่งมันจะกำหนดได้เช่นผมอยากจะกำหนดให้พีท ดาวน์โหลดไฟล์นี้ ห้ามดาวน์โหลดไฟล์นี้มันทำได้หมดเลย
ใช่ครับ
เนี่ยคือมันเป็นข้อดีของมัน
ใช่
เรื่องความปลอดภัยเนาะ แล้วก็สามารถเก็บทุกอย่าง ได้ในราคาเริ่มต้นแค่เจ็ดสิบบาทต่อเดือน
ครับ
นี่แหละที่เราสรุปไปก่อนหน้านั้น เนาะ
หรือจะใช้ฟรีก็ได้นะครับ ถ้าใครแบบไม่คิดจะเก็บถึง สิบห้า จิกะไบต์
อืม ใช้ฟรีก็ได้
ครับ
โดยพื้นฐานหลักๆเราก็ใช้ฟรีอ่ะ
เนาะ
เพิ่งจะมาแบบมี Workspace กันไม่นานอ่ะเนาะ
ครับ
เพราะว่า ในใน Google Drive ส่วนมากอ่ะเรา ไม่ค่อยได้ไม่ได้ค่อยได้อัปโหลดอะไรมากเท่าไหร่จะใช้แต่การส่งอีเมลการรับแจ้งเตือนอีเมลจากทางธุรการเขา
ใช่ครับ ครับ
เช่น Calendar เข้ามางานอะไรนู่นนี่นั่นประมาณนั้นใช่ใช่
ประมาณนั้นนะครับ
ทีนี้เดี๋ยวอาจจะย้อนกลับไปนิดนึง มีคำถามอีกแล้ว บัญชี Google ทำไมมันถึงจำเป็นกับชีวิตเราในปัจจุบันมากขนาดนี้ พี่พี่คิดว่าไง
อ่ะ ก็ก็อย่างที่กล่าวมาเรื่อยๆครับ คือผมคิดว่า Google Service อ่ะ มันเป็น เหมือนมันเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญเนาะเกี่ยวกับชีวิตเรา
อ่า
นะครับ อย่าง อย่างผมใช้มือถือ Android
อืมอืม
อ่ะ Google
อ่า
อ่ะเผื่อเผื่อใครไม่ทราบนะครับว่าระบบปฏิบัติการ Android นะครับ เป็นระบบปฏิบัติการของ Google
ถูกต้อง
นะครับอ่ะ ซึ่งใช้
Open Source
Android Google ติดมาแล้วหนึ่ง
ถูก
นะครับ แล้วก็จะพ่วง Google Service มาต่างๆ เยอะแยะ นะครับ
เป็นเหมือนแม่ลูกที่ที่ผูกติดกันไม่ขาด
ใช่ อ่ะจะโหลดแอปก็ต้องมีบัญชี Google แล้ว
อ่า
นะครับ จะดู YouTube อ่ะไม่ต้องล็อกอินก็ได้ แต่ว่าถ้าล็อกอินก็จะได้ฟีเจอร์ต่างๆเพิ่มขึ้นมา
อืม
เช่นประวัติดูอะไรแบบนี้นะครับ
เออ พูดถึง YouTube เนี่ยได้สมัครพรีเมียมไหม
สมัครครับ
ผมว่าโอเคอยู่นะพรีเมียมสมัครไปปีกว่าๆแล้วรู้สึกแบบไปไป
เนาะ ครับ ก็โฆษณาหายนะครับ
โฆษณาหายหมดเลยอ่ะคือมีเรื่องเล่าให้ฟังเมื่อวันก่อนไปไป ไปบ้านเพื่อนมาแล้วก็ไปเปิด
ครับ
YouTube เขาเปิดทีวีเขาเนาะ
อือฮึ
เราแบบเห็นโฆษณามันขึ้น เราแบบตกใจ
ใช่ เออ
ไม่ได้เห็นมาเป็นปี เลยแบบตกใจว่าเฮ้ยสมัยนี้
เฮ้ย นายไม่ใช้ Google Premium หรอ
อะไรอย่างนั้นอ่ะไม่ใช้พรีเมียมเลยเหรอเขาบอกว่าเฮ้ยทำไมต้องใช้พรีเมียมด้วยเนี่ยมันไม่มีโฆษณาไง
เนาะ
มันแพงนะนี่แพงนะ
เนาะ
ร้อยห้าสิบเก้าเองต่อเดือนอ่ะลองไปสมัครดูอ่ะ
ครับ ใช่ อย่างผมเนี้ยหารหารกับเพื่อนก็สี่สิบบาทต่อเดือนนะครับ
เออ
ประมาณข้าวจานหนึ่ง
ใช่ใช่
นั่นเองเนาะ
ไม่แล้วทุกวันนี้โฆษณาของ Google อ่ะ มันมาแต่ละรอบนะพีทมันก่อนที่ผมไปไปนั่งดูอ่ะ
ครับ
โหสามนาทีนะ
อ๋อมาแบบ
บางตัวต้องรอสิบห้าวิสามสิบวินะ
ใช่
เฮ้ย
skip skip อัตโนมัติก็ไม่ได้นะครับต้องมา skip เอง
skip อัตโนมัติก็ไม่ได้ด้วย <laughs>
นะครับ
ก็นั่นแหละครับก็เป็นเป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งเนาะของของ YouTube Premium ที่
นะครับ
ลองไปติดตั้งลองลองไปสมัครใช้งาน
ครับ
Subscribe กันดู
ใช่
ว่ามันมันโอเคและก็ดีมากๆเลย
ครับ
เรื่อง entertainment
แต่
ซึ่ง
YouTube Premium ไม่รวมใน Google Workspace นะครับ อย่าอย่า
อ่า
อย่าเข้าใจผิดนะครับ Google Workspace มีไว้ทำงานนะครับ
ใช่ครับเมื่อกี้ผ่านนอกประเด็น
เนาะ โอเค
อ่ะทีนี้มาสรุปความสามารถของ Google Drive กันดีกว่า
ครับ
ว่ามันทำอะไรได้บ้าง อย่างแรกเนาะคือการสร้างเอกสาร spreadsheet งานนำเสนอแบบออนไลน์นะครับยกตัวอย่างเช่นไฟล์ที่เราคุ้นเคยกันนะไฟล์
ใช่ครับ
Word Excel PowerPoint
ใช่ครับ
โดยประมาณนี้ใช่ที่เราพื้นมันเป็นพื้นฐานของโปรแกรมสร้างเอกสาร
ครับผม ใช่ครับ
ที่ Google อ่าบันดาลให้เราใช้ได้ทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
สะดวกมาก
ฟรีนะครับ
ฟรีด้วยฟรีด้วยฟรีสองใช้งานอ่าเป็นการทำงานร่วมกันได้แบบเรียลไทม์
ครับ
ที่พูดไปเมื่อกี้หมดเลย
ใช่
ทุกอย่างเรียลไทม์หมด ผมทำงานเครื่องนี้พีททำงานเครื่องนี้เฮ้ยโยนกันไปโยนกันมา
แต่ แต่ว่าเราสามารถทำงานไฟล์เดียวกันได้นะครับ
เรียลไทม์ ใช่
ก็คืออ่าสมมติเป็น Google Doc เนาะ
ใช่ใช่
อ่าผมกับจิ้งมีลิงก์เดียวกัน ต่อให้ผมกับจิ้งทำงานกันคนละเครื่อง แต่ว่าผมกับจิ้งสามารถทำงานได้เหมือนกันเลยคือสามารถเข้าถึงไฟล์เอกสารนั้นเลยนะครับ
อ่า อืม ถูกถูก
อืม ก็คือแก้แก้ได้พร้อมกันเลยนะครับ
อ่ะอันที่สามหัวข้อสรุปนะพีทเนาะเรื่องของการจัดเก็บจัดเก็บงานได้อย่างปลอดภัย
ครับ ใช่ถูกต้องครับ
คือเราสามารถแก้ไขแล้วก็เข้าถึงไฟล์ข้อมูลของเราจากที่ไหนก็ได้
ใช่ครับ
รวมทั้งขอให้มั่นใจเลยอะว่าไฟล์ที่เราเก็บอะมันปลอดภัยแน่นอน อยู่ในความคุ้มครองของ Google
ครับ
บริษัทระดับโลก
เนาะ
ยืนหนึ่งยืนหนึ่ง
ครับ
ปลอดภัยแน่นอน แล้วก็การทำสำเนาหรือการ Copy เนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายดายมากๆสุดท้ายฟรีฟรี
ใช่ ฟรีนะครับ ฟรี
อ่ะแล้วก็จะเป็นหัวข้อสุดท้ายก็คือเราสามารถควบคุมหรือว่า control การจัดการสิทธิ์ในตัว Drive ของเราอ่ะ
ใช่ครับ เนาะ ครับ
ครอบคลุมมากๆกำหนดสิทธิ์ให้ใครทำงานนี้ไม่ให้ใครทำงานนี้โหลดได้โหลดไม่ได้
ใช่
เปิดได้ดูไม่ได้
ดู
ทำได้หมด
ทำได้แค่ดูได้แต่ดาวน์โหลดไม่ได้
อ่า
ดูได้แต่แก้ไขไม่ได้
อะไรประมาณนั้น
ดูได้แก้ไขได้อะไรแบบนี้นะครับ
ใช่ใช่ใช่
ซึ่งที่พูดมาทั้งหมดก็ฟรี
ฟรีฟรี
ใช้บริการฟรีนะครับ อยากได้พื้นที่เพิ่มซื้อนะครับ
ทุกอย่างก็ขับเคลื่อนไปด้วยเงิน
พื้นฐานคือฟรี อยากได้พื้นที่เพิ่มซื้อเสียเงิน
แต่ ซื้อเพิ่มเสียเงิน
นะครับ
อยากพรีเมียมก็เสียเงิน
ใช่
ไม่อยากมีโฆษณาเสียเงิน
เสียเงินนะครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ